เมื่อสูงคะได้ก็เขาวันเมื่อนี้ก็เขาเดมาลาถึงลองเขาพักค่ะเนาะสังว่าได้ก็เขาสนใจเคยหมอเฮ็ดเขาพักข้าเฮาเตลาดหนีปันซึ่งไหนคะ ข้าวไหลไปเหนือเส้นตั้งเฮ็ดเขาพักมาในเป็นข้าวตั้งอยู่สิบปีข้าวไหลเฮ็ดอยู่เสียงข้าวพักพลังห้าปีแสงข้าวพักไทยสามปีเยี่ยวก็เข้าพักเขแลเข้าพักไทยปอดออกสองปีข้าวนว่าตั้งหูอันใดข้าไหลเฮียนหูมาอันใดข้าเฮาไหลตัวทวบมาวนว่าเตจอยแถมได้ก็เขาอันใดเข้าหมอเฮ็ดเขาพักอันใดเข้าเฮ็ดกินอันใดเข้าเปิดเสียงขายตั้งเฮินดังเยในวานเมืองเฮาการเฮ็ดเขาพักอันว่านั้นสังเจว่าเฮาหมอหลายเจอหลายเมียวเฮ็ดหลายหลายหลายลองมันก็เตเฮ็ดให้ตัวเฮาหากินง่ายค่ะเนาะหากินจางก็ง่ายเฮ็ดกินทั้งกล้วยก็ง่ายเฮ็ดขายมันก็ได้ง่ายสังว่าใต้ก็เขาใครฮู้ใครหมอใครเฮ็ดจามตัวไหนก็เขาเตเฮ็ดเป็นวิดีโอเสมาสอนปันใต้ก็เขาเป็นปอดเป็นตอนค่ะเนาะว่าเขาพักเขเขาพักคนอีสานเขาเสือสังหลายๆเขาเฮ็ดซึ่งหือเลมันหวานก้นเมืองไหลก็กินไหลก้นเมืองไหลก็กินเป็นเจ้าก็เมืองหนังเขาพักไทยปอดกลางเขาเฮ็ดซึ่งหือแลก้นนอกเมืองเขามาเหลเขามาในเมืองในเย่าก็เขามาไหลเจอกินเจอกินของเขาพักไทยเขาพักก้นปอดกลางเขาเฮ็ดซึ่งหือมันน่าสนใจซึ่งหือไหนเพราะว่าใต้กอเขาใครหู้แต้มคอมเมนต์ไว้ค่ะข้าวเตมาลาดหนีปันในวิดีโออันข้าวเตเฮ็ดออกมามือพองย้ำขาเฮาตูตันเยานั่นเย่าก็เหมือนจังหนังเขาพักอเมริกันเขาพักฝรั่งเขาเฮ็ดซึ่งหือแลก้นใดเจอกินตั้งกำผากว่าวันเมืองไหลก็มีกูตีเย่าก็เขาพักเขาอ่ำไลใส่ฟองปลาอ่ำไลใส่ถูเน่าก้นเขาก็ซ้ำไลใส่กินกว่าตีไหลเปิ้นก็กินไหลก้นตีไหลก็กินเป็นเขาเฮ็ดซึ่งเหือไหนท้าวนว่าใต้กอเขาอ่านยามเฮ็ดก็เตมีอันได้ไปยามเฮ็ดก้วยกาซ้ำยามกินก็เตมีก็เบิ่จังไหนสังว่าข้าวโตตันเยาไหนข้าวเตเฮ็ดเป็นวิดีโอออกมาเป็นปอดเป็นตอนเสียก็ให้พี่น้องใต้กอเขาไลเฮียนหู้ไลเอากว่าเจ้าตื้อ ไลเอากว่าเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็ไลมือเดียววันเมืองเขาก็เปิ้นเอามือเฮ็ดขายก็มีเย้าก้วยกามันไปมีกูตีค่ะเนาะเหมือนจังหนังวานใต้กอเขาวานเหลอไปมีเขาพักไทยไปมีเขาพักคนอเมริกันเขาพักฝรั่งจังไหนอำนั้นก็เขาพักเขเขาพักคนไทยปอดออกจังไหนสังเชื่อว่าเฮาฮู้ว่ามันเสือสังหลายๆเขาเฮ็ดซึ่งหือลอกลายขั้นตอนการเฮ็ดมันตีเสือสังหลายๆเสือเจ้งไหนอายาสามันตีออกมาเป็นเจ้งไหนเสือเจ้งไหนอายาสามันตีกว่าเจ้งนั้นตีเฮ็ดซึ่งหือแลให้มันป้อถูกปากให้มันป้อหวานเฮ็ดให้ก้นตั้งหนำก็กินไล่เฮาก็กินไล่เผาไล่กินก็จับอกจับเสอมากินปอกหนึ่งเย้าอ่ำกาซ้ำบอกว่าได้ก็ได้สิมากินแทงอันนี้ก็มันตีเฮ็ดให้เป็นการค้าขายการหารายได้เงินอันแลก้นกูเมืองเมืองเขาก็มีกันกูตีย้อนเพื่อสังอันไหนการเฮ็ดเขาพักเอาเฮ็ดตีละเสียมว่าก้นกินข้าวกินพักในมันมีกูตีเข้าเฮ็ดตีไหลก็ดีเฮ็ดตีวานก็ดีเฮ็ดอยู่ในเมืองเปิ้นก็ดีสังเชื่อว่าเขามีตั้งหูตั้งหมอลองการเฮ็ดเขาพักในมันเตดีตอนตาตัวเจ้าเก่าเต้ๆค่ะเฮาอยู่วานเมืองเปิ้นก็สังว่าเฮาหมอเฮ็ดเขาพักเปิ้นเฮากว่าหาเหตุการณ์ก็ง่ายอยู่วานเมืองเฮาก็สังว่าเฮาหมอเฮ็ดเขาพักเมืองเปิ้นเฮาเฮ็ดขายวานเมืองเฮาก็จึงแค่นดีเย้าก็ตีเอาเข้าพักซึ่งหือมื้อขายในเมืองเฮาเย้าก็เฮ็ดให้เงินลงตื้นมันอ่ำสูงเย้าก็ซ้ำขายไล่ ตาก้นหวานเมืองเฮาอำว่าที่เป็นก้นผ่านหือก้นมีก็ซื้อกินไลเมื่อหนังเตียในข้าวเฮ็ดอยู่ย่ามมือเดียวในก้นเขามากินบางวันมีเป็นปากเป็นเหงก็ย้อนเบิ่จังไหนตั้งหูอันในข้าวไหลเฮียนหูมาอันใดตัวข้าวไหลทบมาข้าวก็อำเคยเก็บไว้ก็เหลียวย้อนเบิ่จังไหนใครมาแจกเพปันพี่น้องใต้ก็เขาจื้อจ้าอันแดไหลเสอเฮ็ดเขาพักไหลเสอเปิดแสงเปิดล้านทั้งก้วยนั่นค่ะหนอ